สวัสดีครับ เซลล์เอจัดให้ครับ วันนี้ส่งมอบรถเกี่ยวนะครับ DC70G-PRO นะครับ ให้กับคุณพ่อสมยงนะครับ ลูกค้า VIP นะครับ ราคานะครับ 1,148,000 บาทนะครับ วันนี้จัดส่งโดยนะครับ น้องยงนะครับ มาจัดส่งให้วันนี้นะครับ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เวลานะครับ 15:34 นาทีนะครับ ฤกษ์งามยามดีครับผม นี่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนของการเจิมรถนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ มาส่งลูกค้านะครับ DC70G-PRO นะครับ รถแบบใหม่ๆ สดๆ เลยนะครับ เพิ่งมาลงอยู่ที่โชว์รูมตอนเที่ยงนะครับ ตอนบ่ายก็นำมาส่งลูกค้าเลยนะครับ คันนี้จะเป็นปีผลิตเดือน 10 นะครับ ตุลานะครับ ตุลาปี 24 นะครับ ก็คือเดือนนี้เลย ผลิตเดือนนี้นะครับ แล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าในเดือนนี้เลยนะครับผม ถึงบ้านลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ให้คุณยายนะครับ คุณแม่คุณยายเจิมรถให้นะครับ เป็นความสิริมงคลของลูกค้าทุกๆ ท่านนะครับ เพื่อที่จะได้เกี่ยวเฮงเกี่ยวหมานๆ นะครับ แม่นครับ งานแล้วก็ส่งรถต่อครับพ่อ ผมมามื้อเดียวแล้วเลย <laughs> แม่นครับ เดี๋ยวจะมีถ่ายรวมอยู่ดอกครับ <laughs> อันนี้รถมาช้าซื่อเด้อครับนี่ คันมาไวกว่านี้ก็จะออกมาจากงานเร็วกว่านี้ <laughs> พอดีงานแล้วพอดีครับ นะครับ ตอนนี้เวลานะครับ 15:41 นาทีนะครับ ลูกค้าว่าเอามื้อนี้มื้อดีว่าซั่น ลูกค้าว่านะครับ <laughs> มายามใดก็ได้นะครับ ตอนนี้รถเกี่ยวเฮา เจริญชัยอุบลเฮาทะลุเป้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ยอด ณ ปัจจุบัน ณ วันนี้ 216 คัน 216 คันแล้วนะครับ ตอนนี้ทะลุเป้านะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ คูโบต้าเจริญชัยอุบลนะครับ ขายรถเกี่ยวนะครับผม อ้าว เฮงๆ หมานๆ นะครับผม ไผสิขับนี่ฮะ ไผสิขับ ไผสิขับ ยกมือ เออ <laughs> เถ้าแก่น้อยนะครับ ฮะ เป็นแล้วเนาะ ใหญ่มาก็เป็นแล้วเนาะ
บอกว่าปีละ ปีละ ปีละ เจ้ามีเงินหลายปืน ได้ 3 ปีจบ
นะครับ
บ่มีการลด เขาบ่ลดเด้ ถ้าสมมุติว่าเฮา
นะครับผม บรรยากาศส่งมอบนะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ มื้อนี้ก็มีภารกิจนะครับ มื้อนี้มีงานโชว์สินค้านะครับ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ โชว์สินค้านะครับ เอาหมอลำมา ก็เพิ่งมีหมอลำนะครับ ในช่วงตอนกลางวันนะครับ เพิ่งแล้วเสร็จคือกันนะครับ รถก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็ต่อด้วยการส่งมอบรถในบ้านนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เซลล์เอจัดให้นะครับ 0853020234 นะครับ เซลล์เอจัดให้นะครับ ขอบคุณครับ